กินข้าวแลงกับหยังน้อค่ะทุกคนเมนูอาหารแลงของปุ๋ยมื้อนี้ค่ะก็ได้หอยเนาะจ้ะหอยนี่ปุ๋ยก็เป็นคนเก็บมาจากสระน้ำเนาะจ้ะมื้อนั้นสูบปลาในสระนะคะ ได้หอยมาแล้วก็แช่น้ำไว้เนาะจ้ะตั้งว่า2มื้อพู้นเด้อค่ะจั่งได้เอามาเฮ็ดกินนะคะแช่น้ำไว้ให้เขาคายขี้ดินออกก่อนเนาะจ้ะหลังจากนั้นก็มาล้างออกนะคะทุกคนล้างเอาขี้ดินออกเสร็จแล้วก็เอาหอยมาถูกันเนาะจ้ะให้ตะไคร่น้ำออกนะคะปุ๋ยก็ล้างจนกระทั่งน้ำใสเลยจ้ะเมนูกับข้าวของปุ๋ยมื้อนี้นั่นก็คือแกงหอยนั่นเองนะคะปุ๋ยก็จะเอาหอยมาตัดก้นแบบนี้ก่อนเลยค่ะมื้อนี้ปุ๋ยเฮ็ดกับข้าวค่ำแฮงบักอย่างคักเลยเนาะจ้ะก็เลยได้ไต่ไฟนะคะกว่าจะได้กินข้าวมื้อนี้ก็พุ่นละจ้าเวลา2ทุ่มพุ่นถ้าหากว่าเป็นเมนูหอยจูบหอยขมแบบนี้เนาะจ้าหลายๆคนมักเอามาเฮ็ดเมนูอิหยังกินแหน่คะปุ๋ยน่ะคิดเมนูบ่ค่อยออกเลยค่ะคิดออกตั้งแต่เมนูแกงเมนูอ่อมเนาะค่ะบ่คันก็ลวกจ้ำแจ่วนะคะลวกเพิ่นว่าถ้าลวกก็คือสิบ่สุกเนาะจ้าต้มจ้ำแจ่วนะคะบ่คันก็กินกับตำส้มบักหุ่งไปจั่งซั้นมื้อนี้ก็คิดสองจิตสองใจอยู่จ้าจะแกงหรือจะอ่อมดีนะคะแต่ปุ๋ยก็จะใส่เครื่องวัตถุดิบตามที่เฮามีคือเก่าจ้าคันแม่นอ่อมบักหอยเนาะจ้าอ่อมใส่กบอ่อมใส่กะปูจั่งซั้นก็สิคืออยู่เด้ปุ๋ยว่าแต่วันนี้มันก็มืดแฮงแล้วเนาะจ้าปุ๋ยก็หากบหาหยังบ่ทันแล้วนะคะกบก็อยู่เถียงนาคุณตาพุ่นเนาะจ้าปุ๋ยก็ขี้คร้านสิคั่วแล้วปุ๋ยก็จะตำพริกแกงเนาะจ้าตะไคร้นะคะหัวหอมเนาะจ้าแล้วก็พริกนะคะกระเทียมจะบ่ได้ใส่เนาะจ้าในระหว่างที่ปุ๋ยเตรียมของเพื่อที่จะเฮ็ดแกงหอยนะคะปุ๋ยก็ได้เฮ็ดเชื่อมมันไว้นำค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นมันสำปะหลังที่ปุ๋ยไปถอนมื้อนั้นแหละนะคะปุ๋ยก็เก็บหัวใหญ่ๆมานำค่ะประมาณ3หัวนี่ล่ะต้องบอกเลยนะคะว่ามันนี่มีรสชาติขมค่ะปุ๋ยก็เลยจะใส่น้ำตาลลงไปหลายแหน่จักน้อยนึงนะคะเสียดายมากๆเลยค่ะบ่มีมัน5นาทีเนาะค่ะทุกคนก็เลยใส่มันสำปะหลังแทนนะคะปุ๋ยเป็นคนที่มักกินมันเชื่อมมากๆเลยค่ะมื้อใดเฮ็ดเวียกเมื่อยๆมานะคะขอแค่มีมันเชื่อมเนาะค่ะหรือไม่ก็ฟักทองเชื่อมจั่งซี้นะคะปุ๋ยก็รู้สึกว่าปุ๋ยสดชื่นขึ้นแล้วค่ะนี่ปุ๋ยก็มีฟักทองอยู่หน่วยนึงคือกันค่ะว่าจะเอามาเฮ็ดแกงบวดฟักทองสู่พ่อกินอยู่นะคะเดี๋ยวมื้อใดว่างๆพุ่นละจ้าปุ๋ยก็จะขอยกมันเชื่อมของปุ๋ยลงก่อนเนาะค่ะมาเฮ็ดกับข้าวกินแลงก่อนนะคะบ่คันค่ะเดี๋ยวมันสิดึกไปหน้าเนาะปุ๋ยก็จะคั่วพริกแกงให้หอมเลยเนาะจ้าหลังจากนั้นก็จะใส่หอยลงไปเลยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าหอยที่อยู่ในบ่อของเฮามีตั้งแต่หน่วยอ้วนๆเลยค่ะเมนูแกงอ่อมหอยนี่เนาะจ้าก็บ่ได้กินโดนเติบแล้วนะคะเพราะว่าเมนูหอยส่วนมากแล้วเฮ็ดจะบ่ค่อยมีคนกินปานใดนะคะปุ๋ยเองปุ๋ยก็กินยามใดปุ๋ยก็ท้องอืดยามนั้นเลยค่ะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังสงสัยปุ๋ยกินหลายโพดก็บ่จักเด้อจ้าเพราะว่าเมนูหอยนี่ปุ๋ยก็มักแฮงเวลาเฮ็ดแกงหอยก็จะเฮ็ดบ่หลายเนาะจ้าเฮ็ดพอตั้งแต่ได้กินคาบเดียวนะคะทุกคนปุ๋ยก็เพิ่งแต่คิดเมนูนี้ออกค่ะทุกคนเมนูผัดกะเพราหอยนะคะก็แซ่บคือกันค่ะเว้าไปแล้วก็คิดออกอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะทุกคนแกงบักหอยใส่ขี้เหล็กนะคะอุ๊ยเมนูนี้ค่ะของมักเลยเอาไว้โอกาสหน้าเนาะจ้าถ้าบ่ลืมนะคะปุ๋ยก็สิแกงบักหอยใส่ขี้เหล็กนี่แหละปุ๋ยคิดอยากกินนะคะ ในระหว่างที่รอหม้อเดือดเนาะจ้า ปุ๋ยก็แวบมาเก็บผักอีตู่ก่อนนะคะ มาเก็บผักอีตู่แค่แป๊บเดียวค่ะทุกคน กลับมาหม้อเดือดปุดๆแบบนี้เลยนะคะ กลับมาก็ต้องฟ้าวคนหม้อบักหอยบักอย่างคักเลยจ้า เพราะว่าถ้าหากว่าบ่คนนะคะ บักหอยเฮาจูบบ่ออกแท้ๆเลยจ้า ปุ๋ยก็บ่คิดว่าหม้อมันสิฮ้อนเร็วขนาดนี้นะคะ พอมาฮอดก็ต้องฟ้าวลวกปลาแดกใส่เลยเนาะจ้า ปุ๋ยจะใส่บักเขือเทศลงไปนำนะคะ ประมาณ 3 หน่วยเนาะจ้า เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสเลยเนาะจ้า ใส่ผงนัวลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลาเนาะจ้า คนโคเล่ไปจักคราวหนึ่งเนาะจ้า หลังจากนั้นปุ๋ยก็จะใส่ผักอีตู่ลงไปเลยนะคะทุกคน พอใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วเนาะค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะขอชิมรสชาติเบิ่งก่อนเด้อจ้า ถ้าหากว่าปรุงรสได้ที่แล้วเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะตอกไข่ลงไปฟองหนึ่งนะคะทุกคน เพิ่มความเข้มข้นให้น้ำแกงของเฮาเนาะจ้า ไข่ปุ๋ยก็จะตีก่อนเนาะจ้า ตีให้แตกละเอียดเลยนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็จะเทใส่ลงไปในหม้อเนาะจ้า พอใส่ลงไปในหม้อนี่ต้องคนไปนำนะคะ ไข่จะได้บ่จับโตกันเป็นก้อนเนาะจ้า คิดไปคิดมาใส่ข้าวคั่วลงไปนำดีกว่าเนาะจ้า จะได้เพิ่มความหอมนะคะ มันสิเป็นแกงหรือมันสิเป็นอ่อมกะซ่างมันเถาะจ้า บัดทีนี้ พอเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะยกหม้อลงเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะต้มมันต่อไว้อีกเนาะค่ะ เชื่อมไปเรื่อยๆเนาะจ้า จนกระทั่งน้ำเขาลดลงพู้นละ เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า แกงอ่อมหอยของปุ๋ยนะคะ ตอนแรกก็ว่าสิใส่น้ำหลายๆเนาะจ้า พอให้ได้ซดน้ำแหน่นะคะ ไปๆมาๆค่ะ แกงด้นหลายนะคะ น้ำบกเบิดละค่ะ เหลือพอตั้งแต่ได้จ้ำนี่ละเนาะจ้า ก็มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันกับปุ๋ยนะคะทุกคน ตั้งใจว่าจะลงคลิปสิเร็วๆแหน่เนาะจ้า แต่ว่าพากย์เสียงตัดคลิปบ่ทันเลยค่ะ มื้อนี้ก็เลยลงคลิปดึกมากๆเลยนะคะ ประมาณ 4 ทุ่มเลย คุณตาหิวข้าวค่ะ ปุ๋ยเฮ็ดกับข้าวแล้วช้าแฮงเนาะจ้า แล้วก็ลืมกินอาหารเก่านะคะ ปุ๋ยก็เลยต้องฟ้าวตักแกงมาเสิร์ฟให้พ่อเลยค่ะ เพราะว่ามันดึกแฮงแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้ว ปุ๋ยก็จะต้องฟ้าวกินนะคะ เพราะว่าจะต้องไปรับคุณยายค่ะ มื้อนี้คุณยายมีประชุมในหมู่บ้านเนาะจ้า มื้อนี้ปุ๋ยก็กินข้าวกับคุณตาแค่สองคนเนาะค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นเงียบๆแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ บ่ค่อยวุ่นวายปานใดดอกค่ะ แฮ่งแต่อยู่ท่งไฮ่ท่งนาแบบนี้ค่ะ พอแต่ค่ำมาค่ะ สิ่งที่ได้ยินนั่นก็คือเสียงเขียดฮ้องค่ะทุกคน เขียดตะปาดก็แฮ่งแต่มาอาศัยอยู่ในเถียงนาของปุ๋ยนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเขาบ่ได้สร้างความเดือดร้อนอิหยังให้เฮาเลยนะคะ เกาะไม้เกาะไหลอยู่นำหมู่นั่นล่ะจ้า นอกจากเสียงเขียดแล้วนะคะ ก็มีเสียงกบนำค่ะ เสียงกบที่เจ้าของเลี้ยงไว้นำแหน่เนาะจ้า แล้วก็เสียงกบที่อยู่บริเวณบ่อหลังเถียงนาน้อยเฮานะคะ ฮ้องทุกมื้อทุกมื้อเลยค่ะ นอนนาก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคน บรรยากาศดีนอนหลับสบายนะคะ อากาศก็เย็นเนาะค่ะ เพิ่งแอร์ธรรมชาตินะคะ แต่ปุ๋ยก็เปิดพัดลมนอนเด้อค่ะ เปิดแล้วก็ห่มผ้านะคะทุกคน นอนหลับดีบักอย่างคักเลย ถ้าเป็นเมนูอ่อมบักหอยแบบนี้ส่วนมากแล้วก็จะบ่ค่อยเปลืองเนาะค่ะ คุณตาก็หยำบ่ค่อยได้ปานใดนะคะ เนื้อบักหอยก็จั่งใดจั่งหยาบแท้เนาะจ้า ปกติถ้าเป็นแกงหอยจูบแบบนี้เนาะจ้า จะต้องแกงแค่แป๊บเดียวนะคะ ถ้าแกงโดนค่ะ จูบก็บ่ออกนะคะ หลังจากที่ไปรับคุณยายกลับมาเนาะจ้า หม้อมันของเฮานะคะ ทุกคน น้ำก็ลดลงประมาณนี้เนาะจ้า มีของคาวแล้วก็ต้องมีของหวานเนาะค่ะทุกคน พอได้กินอิหยังหวานๆ แล้วมันรู้สึกชื่นใจจั่งใดบุจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินมันเชื่อมนำกันกับปุ๋ยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาทุกคนไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ จั่งใดปุ๋ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยนำนะคะ